สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 16 เมษายน 2564 ครับ วันนี้ก็คัดมา 3 คู่ด้วยกันนะครับสำหรับ ก่อนจะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะครับ ก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะครับ ก็มีบอลสด บอลสเต็ปบอลเต็งครับ แล้วก็มีทีเด็ด VIP ครับที่แจกให้กับสมาชิกทุกท่านครับสำหรับใครที่อยากได้กลุ่ม VIP นะครับ ก็แอด ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับchannel ของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไป ฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ ครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ก็จะเป็นโปรแกรมของบุนเดสลีกาครับไลป์ซิกครับเปิดบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์ครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 01:30 นนะครับเตะกันที่สนามเรดบูลอารีนานะฮะ สำหรับทั้งสองทีมที่เคยเจอกันมาล่าสุดนะครับ ก็เป็นไลป์ซิกครับที่ชนะมาด้วยสกอร์1-0ครับ เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับสำหรับไลป์ซิกนะครับก็ชนะ2ครับแพ้2เสมอ1ครับ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็5นัดหลังสุดครับแพ้3ชนะ1เสมอ1นะครับ เรามาดูความพร้อมวันนี้ครับ วันนี้พวกเขาก็ ทั้งสองทีมนะครับไลป์ซิกครับก็จะส่งตัวหลักกันลงสนามอย่างครบถ้วนนะครับ ก็มีดานิเอลโอโมครับแล้วก็มีคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคู่นะครับแล้วก็มีมิสเฟอร์เบิร์กนะครับที่จะลงประจำการสำหรับวันนี้ครับ สำหรับ ฮอฟเฟนไฮม์ครับสภาพทีมวันนี้ครับพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานของอิแซกโบโลบิสนะฮะแล้วก็เบนจามิน ฮัสเนอร์ครับที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะก็ยังรักษาไม่หายนะครับ สำหรับเจ้าถิ่นครับไลป์ซิกครับฟอร์ม5นัดหลังสุดครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับโดยเกมล่าสุดก็ เพิ่งบุกถล่มเบเมนมาได้นะครับโดย4-1ครับทำให้พวกเขากลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งครับ หลังจากแพ้ไบเยิร์นมิวนิกมานะฮะ วันนี้ก็ คิดว่าครับไลป์ซิกครับ ฟอร์มช่วงหลังดีกว่าครับ ก็จะเก็บชัยชนะในบ้านได้อย่างแน่นอนครับ ก็ฟันธงไปที่สกอร์2-0ครับสำหรับ คู่นี้นะครับ ครับสำหรับคู่ที่2ครับก็เป็นโปรแกรมของลีกเอิงครับรีดครับพบกับมงเปรเยนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา 02:00ครับก็เตะกันที่สนาม พีแอร์โมรัวนะฮะ สถิติที่เคยพบกันครับก็เป็นฝ่ายรีดนะครับที่ชนะมองเกรเยมาด้วย3-2ครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับก็ รีดนะครับชนะ2แพ้2ครับเสมอ1ครับส่วน มองโกเรเยนะครับก็ชนะ2เสมอ3ครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับวันนี้ครับลีดครับจะไม่มี เชเรมี่ พีเอสกองหลังแล้วก็กองกลางครับโจนาธานเดวิสครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับสำหรับลีดนะฮะ สำหรับกองหน้าตัวทีมชาติตุรกีครับหายจากโควิดนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะกลับมา ลงสนามได้อีกครั้งครับสำหรับมองกรีเยนะครับก็ จะไม่มีอัมบรกโอยองโก้ครับปราการหลังตัวสำคัญนะครับก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างส่วนตัวอื่นก็อยู่กันครบครับก็มีมองเร่เชดองฟอรี่ครับแล้วก็มีเทอรี่ ซาวานิเย่ครับที่เป็นตัวหลักอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ สำหรับ วันนี้นะครับก็ ลีดครับผลงานคิดว่าน่าจะดีกว่าครับช่วงหลังครับก็วันนี้เล่นในบ้านครับถือว่าได้เปรียบนะครับก็ฟันธงไปที่ลีดชนะด้วยสกอร์2-1ครับสำหรับคู่นี้นะครับ ครับสำหรับคู่ที่3ครับก็เป็นโปรแกรมของพรีเมียร์ลีกครับก็เอเวอร์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ครับเอเวอร์ตันอยู่ที่อันดับ8ของตารางคะแนนครับส่วนสเปอร์อยู่อันดับ7ตารางคะแนนครับวันนี้ก็เตะกันในเวลาตี 2ครับที่สนามกูดิสันพาร์คนะฮะ ฟอร์มที่เจอกันล่าสุดครับก็เสมอกันมา4-4ครับในรายการ FA ครับนะครับส่วนเกมลีกนะครับก็เป็นเอเวอร์ตันครับชนะสเปอร์ได้1-0ครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเอเวอร์ตันครับผลงานช่วงหลังนี้ไม่ค่อยดีครับแพ้3เกมครับเสมอ2เกมครับสำหรับสเปอร์ครับชนะ1แพ้3เสมอ1นะฮะ เรามาดูความพร้อมของวันนี้ครับก็ส่วนเอเวอร์ตันครับกุนซืออันเชลติครับเพิ่งจะบุกเจ๊าให้กับไบรตันมาด้วยสกอร์0-0ครับทำให้เกม4เกมหลังสุดครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็ยังคงไร้เงาของฟาเบียนเดฟครับอับดุล ริกูเร่นะครับแล้วก็มีเบนนาร์ดนะฮะแล้วก็มีเจดี้มีน่าครับแล้วที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับไม่สามารถลงสนามได้นะครับสำหรับตัวหลักตัวอื่นก็มี ริชาร์ลิสันนะครับแล้วก็มีโคเวตโรวินครับอีโบวี่ครับทอมเดวิสครับแล้วก็มีเกฟฟี่ซิกุสันครับที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้นะฮะสำหรับสเปอร์ครับโซเซ่มูรินโญ่เขาเพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนยูไปด้วยสกอร์3-1ครับทำให้ เกมหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครครับสำหรับวันนี้ครับก็จะไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับก็จะมี แมตช์โฮลดิ้งครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็มีเบนเดวิสนะฮะ สองแข้งในรับที่มีอาการบาดเจ็บครับวันนี้มูรินโญ่ครับคาดว่าจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับก็โดยมีแฮร์รี่เคนครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วแต่มีลูคัสโมราครับที่คอยประสานแล้วก็มีซองฮอนมินนะฮะ สำหรับเกมนี้ครับมีโอกาสสูงครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอครับเพราะทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแผ่วนะฮะก็อย่างไรก็ตามครับก็เชื่อว่าคู่นี้ครับจะออกมาเสมอด้วยสกอร์1-1ครับ